ที่สุดของการแก้กรรม คือมันเป็นเช่นนั้นเอง <laughs> หลายท่านอาจจะเคยได้ยินนะสำนวนนี้สำนวนของท่านพุทธทาสนะ หรือที่ในบาลีเรียกว่าตถาตถาตา ซึ่งตัวนี้ถ้าแปลตามรากศัพท์ก็จะแปลว่ามันมันเกิดขึ้นมันเป็นของมันอย่างนั้นแปลว่า มันมันเป็นของมันอย่างนั้น แม้แต่ตถาคตนะตถาคตซึ่งแปลว่าที่ท่านเอามาใช้สื่อแทนพระพุทธเจ้าเนี่ย คือไม่ใช่แค่ร่างกายของพระพุทธเจ้าว่ามันเป็นอย่างนั้นเองไอ้ ดินน้ำลมไฟมันเป็นอย่างนี้เอง แม้แต่จิตของพระพุทธเจ้าก็มันเป็นอย่างนั้นเอง <laughs> อ่ามันไม่ใช่ความสงบสุขด้วยอ่าไม่ใช่ความทุกข์ด้วย ไม่ใช่ไม่มีกรรมอ่ะ ไม่ใช่ว่าพอถึงที่สุดของการแก้กรรมแล้วมันไม่มีกรรมไม่ใช่ และก็ไม่ใช่ความว่างด้วย <laughs> เอ่อ ทุกอย่างมันยังอยู่อ่ามันเป็นสภาวะนิโรธะมันคืออะไรล่ะมันเป็นเช่นนั้นเอง มันไม่ได้เอาไปเอ่อกำจัด สิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่ว่ามันเป็นความเคยชินที่คุณเห็น เห็นความคิดของคุณเนี่ย หรือว่าการกรรมของคุณเนี่ยคุณจะเห็นกรรมของคุณหรือว่าเห็นความคิดของคุณเนี่ย เกิดขึ้นมาอย่างนั้นเองไม่ว่าจะดีหรือว่าจะชั่ว หรือว่าจะชอบหรือไม่ชอบ มันก็จะเกิดของมันขึ้นมาอย่างนั้นจิตของคุณจะเห็นแล้วก็จะวาง เห็นแล้วก็วางเห็นแล้วก็วาง ที่เห็นแล้วก็วางเองโดยจิตเนี่ยเรียกว่าเจโตวิมุตติ ถ้าขึ้นมาแล้วเห็นแล้วก็มีปัญญา <coughs> คือมีปัญญามีไอ้ไอ้เห็นภาวนาภาวนามันมยปัญญาเนี่ยมาเห็นแล้วก็วาง นี่คือที่สุดของการแก้กรรม หรือที่สุดของทุกข์ เนี่ยซึ่งไม่ใช่ความสุข ไม่ใช่ความสงบ <laughs> ไม่ใช่ไม่มีทุกข์ ไม่ใช่ไม่มีกรรม <laughs> มันเป็นเช่นนั้นเองแล้วก็ไม่ใช่ว่างด้วยไม่ว่างเอ่อ <laughs> ไม่ว่างด้วยนี่อ่า อันนี้ก็อยากจะ <coughs> เป็นมุมมองเอ่อที่ค่อนข้างจะเป็นตัว เอ่อ concept cover ทั้งหมดของของตัวแก้ทุกข์หรือแก้กรรมเนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่มีมันมันหายไปอย่างตถาคตอย่างเงี้ย มันแปลว่าท่านเห็นมันเป็นเช่นนั้นเองแปลว่าคือมันชินน่ะ มันชินอย่างที่บอกว่าหลายคนบอกว่าเป็นพระอรหันต์ห่างไกลจากกิเลสอย่างเงี้ยนะ ห่างไกลจากกิเลสเนี่ยมันมันถ้าอุปมาเหมือนกับเราเห็นเสือ ปกติเราจะกลัวเสือใช่ไหมอ่าแต่ว่าเราเห็นเสืออยู่ในกรงอ่ะอยู่ในกรงหรืออยู่ในตู้ที่เราเราเห็นว่ามันมันไม่สามารถจะเอ่อออกมาทำร้ายเราได้ละมันไม่เป็นภัยมันไม่เป็นภัยต่อเราแล้ว เราเห็นมันอย่างนั้นอยู่บ่อยๆอยู่ประจำอยู่